เอาละครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบเกม Ni no Kuni อ่า Cross Worlds อีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งวันนี้จะมาไกด์การอ่าฟาร์มเลเวลนะครับผมว่ามีวิธีอะไรบ้างที่เราจะสามารถหา EXP ได้ในเมื่อเราตัน เพราะว่ามาเล่นมาช่วงสามเวลสามเจ็ด สามแปดนี่ quest อ่าชื่อเสียงก็จะหายไปนะครับผม quest ชื่อเสียงพวกนี้จะหายไป quest หลักก็จะหายไปครับผม เราต้องหาการฟาร์มเลเวลและ quest ต่างๆครับผม เพื่อดันอ่า EXP เราดันเลเวลเราให้มันสูงขึ้นนะฮะ ซึ่งก่อนอื่นเลยที่ผมจะพูดเรื่องพื้นฐานเรื่อง basic นะผมที่เราต้องรู้นะก็คือการปล่อย bot ทั่วไปตาม map นะฮะ ก็คุณก็สามารถกดที่อ่า world map แบบนี้ได้แล้วก็ดูเลเวลที่เหมาะสมกับคุณครับผมอย่างสามเจ็ด สามแปดนี่ลงมาป่าโมเอลก็ได้ครับผม แล้วก็เลือกเอาสักมอนที่คิดว่าอ่าคุ้มนะฮะ ซึ่งผมก็แนะนำสักประมาณสามห้า สามสามนะครับผม เพราะถ้าสูงเกินนี่อาจจะตายได้หรืออาจจะตีช้าเกินนะผมได้ EXP น้อยกว่านะฮะ ก็สามารถกดไปปล่อย bot ทิ้งไว้ตรงนั้นได้เลยแล้วแต่คนชอบนะครับผมเลือกเอา ถ้าเอาอ่ายิ่งตีมอนโหดมากอย่างพวกเนี้ยไอ้พวกสามห้า สามหก สามเจ็ดเนี่ยมันก็ได้ EXP เยอะครับผม แต่มันตีตายยากนะครับผมถ้าเกิดคุณ damage แรงไม่พอนะ หรือคุณจะเลือกแบบตีเร็วๆอย่างอ่า Heartland ตะวันออกงี้ ก็มาหาพวกสามสิบก็ได้ครับผม แล้วการที่เราจะเลือกตีมอนนะฮะให้เราอิงมาจากอ่าการอัพอาวุธนะครับผม อัพอาวุธอัพอุปกรณ์นะฮะก็คือสมมติอ่าคุณมีหอกน้ำใช่ไหมหอกน้ำคุณยังไม่น้อยอยู่อ่าก็แนะนำให้คุณไปตีมอนน้ำนะผมเพื่อเอาอ่าพวกอาวุธน้ำพวกเนี่ยแบบนี้ที่มันจะ drop นะฮะเนี่ยเอา up level ได้ครับผมเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับผมเนี่ยนี่ก็เป็นพื้นฐานในการฟาร์มนะฮะก็ฟาร์มให้มันได้ประโยชน์สูงสุดกับเวลาที่เสียไปอะไรประมาณนี้ครับผมอ่ะโอเค มาถึงอ่าหัวข้อที่สองครับผมก็คือการอ่าปล่อยฟาร์มมาแล้วเลิกเล่นแบบเลิกเล่นจริงๆจะนอนแล้วเงี้ยโอเคแบบฟาร์มมาทั้งวันแล้วเบื่อละปิดคอมปิดมือถือจะนอนละก็สามารถกดออกเกมได้ครับผมเมื่อกดออกเกมเนี่ยมันจะมีการถามแล้วจะไปแล้วเหรออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ให้กดไปยังโหมด เอ ไอ แล้วเราให้เราไปยืนอยู่ก่อนที่จะเข้ามาในโหมดนี้ให้เราไปยืนอยู่ในจุดที่เราคิดว่าเราจะฟาร์มนะฮะแล้วก็ให้เรากดตำแหน่งล่าสุด มันก็จะนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วก็จะเกมไปแล้วมันจะยืนฟาร์มไว้ตรงนั้นเป็นเวลาห้าชั่วโมงครับผมถ้าผมเข้าใจอะไรไม่ผิดนะอ่าแล้วต่อให้หมดเวลาห้าชั่วโมงไปมันก็จะมีเวลาออฟไลน์ให้เราครับผมไม่รู้มันได้ EXP หรืออะไรมากนะผมอันนี้ผมไม่รู้ครับผมอ่าแต่นี่ก็เป็นพื้นฐานแรกๆนะครับผมโอเคครับผมแล้วเราก็จะมาหัวข้อต่อไปก็คืออ่า quest นกพิราบเฮ้ยนกนางแอ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะอันนี้เป็น quest ประจำวันทุกวันนะฮะรีทุกๆบ่ายโมงก็คือเนี่ยสมาคมนกนางแอ่นก็คืออ่ามากับคุยกับตาเบิร์ดนะครับผม เราจะมี quest แบบนี้นะฮะห้าอันนะครับผม เนี่ยห้าอันเห็นไหมมันจะบอก EXP เนี่ยครับผม ซึ่งวันหนึ่งเราจะทำได้ห้าครั้งนะฮะ ห้าครั้ง เนี่ยทำได้ห้าครั้ง ก็เราสามารถกดรีด้วยกระดาษแบบนี้ได้ครับผมเนี่ยผมรีให้ดูเลย เนี่ย แล้วเราก็ดูครับผมว่าเราจะได้อะไรประมาณไหนนะฮะ ซึ่งในส่วนตัวผมว่าสามอันแรกที่จะคุ้มสุดนะฮะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเราไป ใครอยากเดินก็เดินนะผม แต่ผมเน้นอ่าความเร็วนะฮะ อ่า บางคนอาจจะว่าโอ้หายากนะผม ผมก็ หายากก็ช่างมันฮะ เราก็ใช้เพื่ออ่าอำนวยความสะดวกแล้วเนาะ ก็เราจะได้ทั้งของทั้ง EXP มาในตัวครับผม เนี่ยเห็นไหมมันจะมีสุ่ม quest ที่มันออกหลักแสนมาครับผมเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมีหลักแสนมั่งบางทีก็มีเจ็ดหมื่นมั่งครับผมใช้ได้นะ quest นี้น่าได้มากนะครับผมมันมีตั๋วด้วยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมบางอันมันจะเป็น quest ดีๆนะผม quest หายากพวกเนี้ย เนี่ยมันสามารถ refresh ได้ครับผมใครอ่าแนะนำให้คน refresh นะฮะส่วนตัวผมนี่ให้ให้ดูในพื้นฐานนะครับผม อ่าในอันหลักนี้ผมก็ refresh ไปดูแล้ว โอเคครับผมอ่ามาในส่วนต่อไปครับผมอ่าส่วนนี้อยู่ใน Kingdom นะฮะกดที่สามขีดข้างบน Community อ่าเขต Kingdom นะครับผมแล้วก็ไปหา ร้านค้านะครับผมอ่าอาจจะเป็นร้านเบตเตอร์เลตละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ กดเข้ามานะ โอเค เข้าไปครับผม อ่าแมวจะพาเดินนะฮะ ซึ่งร้านก็จะเป็นอ่าหนูน้อยเอลลี่ที่เป็นขายนะครับผม มันจะเป็นอ่ามันหายไปไหนเนี่ย EXP นี่ครับผม EXP ห้าหมื่นห้า พันนะฮะซื้อได้วันละห้าครั้งต่อบัญชีนะครับผมก็คือได้สองแสนห้า เหรียญจากนี่ใช้เหรียญจากอันนี้ได้เหรียญ K ครับผม ในการซื้ออ่า EXP นะแล้วเหรียญ K หาจากไหนอ่าเหรียญ K หาจากไหนอันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีครับผมหนึ่งเลยคือ กระดานเช็คชื่อนะฮะอ่าเรามากดเช็คชื่อนี่แล้วก็จะได้ อ่าทางด้านเหรียญ ได้มาในจำนวนหนึ่ง แล้วก็ อ่า ในการบริจาคครับผมแนะนำให้บริจาคสองอันนะครับผมอันนี้มันอาจจะหายากนะไม่ต้องบริจาคเอาบริจาคสองอันนี้ให้เต็มแม็กไปนะครับผม เพื่อที่หาง่ายแล้วก็ขออภัยเสียง Discord เมื่อกี้นะผมพอดีมีคนเข้ามานะ โอเคครับผมอ่ะนี่ก็เป็นหนึ่งส่วนที่อ่าหาเลเวลนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขอคลิกกันนะครับว่าจะมีส่วนไหนอีกที่หาเลเวลนะ อ่าเอาเป็นท้าทายท้าทายอีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอ่าเล็กๆน้อยๆนะที่ไม่ได้เยอะมากเขตแดนมิติไม่ใช่เขตแดนมิติ วงกตหวงห้ามนะครับผม วงกตหวงห้ามพวกนี้เนี่ยมันจะให้เลเวลมาตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะเห็นไหม เนี่ยมันจะให้เลเวลมาละอันนี้มันไม่ได้บอกของรางวัลนะครับผม อ่ามันจะให้ดูรางวัลตอนจบนะฮะก็ผมเล่นมาถึงประมาณสามส่วนสามแล้วก็ได้ประมาณหลักหมื่นนะครับผม ก็เป็นหนึ่งในอันที่เอาไว้หาอัพเวลนะ ก็ใช้ได้ดีแล้วก็อ่า trick ในการฟาร์มนะครับผมก็พยายามอ่าเกาะตีเพื่อน พาเพื่อนเป็นตี้หรืออะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็เลือกใช้ item นี้นะครับผม เนี่ยที่เป็น ขวดเขียวๆเนี่ยนี่ขวดน้ำยา
Pleasure to meet you.
อี พี เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมทั้งโกทั้ง อี พี เป็นของที่โคตรดีนะฮะพยายามอย่าไปกดเล่นแล้วไปยืนยืนทิ้งเสียเวลานะผมคือต้องกดแล้วต้องฟาร์มเลยนะฮะ เพราะมันจะเสียเวลามาก อ่า พยายาม แล้วก็เป็นของที่ค่อนข้างหายากนะครับผมซึ่งสามารถซื้อได้ จากร้านค้า เนี่ยร้านค้าร้านค้า ทั่วไป อ่าน่าจะเป็นของผจญภัยมั้ง potion ของใช้อ๋อเนี่ยอยู่ใน potion ของใช้นะครับผมก็นี่ซื้อได้อ่า รายวันต่อบัญชีนะฮะสายฟรีก็พยายามอย่าไปซื้อนะครับผมเกือบเกือบกดโดนแล้วสายฟรีผมก็พยายามจะไปซื้อนะเพราะว่ามันเก็บไว้สุ่มกาชาดีกว่าเนาะ เวลช้าก็ตามงบครับผม อ่าผมไม่ได้แนะนำให้มาเล่นสายฟรีนะเพราะว่าแล้วแต่คนสะดวกเติมครับผมอันนี้ เป็นเรื่องของเงิน เรื่องส่วนตัวนะใครสะดวกเติมก็เติมครับผม ใครสะดวกเล่นฟรีก็เล่นฟรีไปก็โอเคครับผมนี่ก็เป็นอ่า ส่วนหนึ่งในการอัพเลเวลนะฮะอ่าอัพเลเวล ซึ่งจะทำให้คุณเลเวลสูงขึ้นอ่าได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ช่วยในการลดทอนอ่าลดทอนการฟาร์มครับผมซึ่งประมาณเวลสามสิบเจ็ด สามสิบแปดที่ quest ชื่อเสียงกับหลักจะหายไปตอนนี้ผมบอกช่วงต้นคลิปนะ ก็ใช้วิธีการแบบนี้ก็คือใช้มาตั้งแต่แรกครับผมไม่ว่าจะผ่านช่วงนี้ไปก็ต้องใช้แบบนี้ต่อเพื่อให้เวลมันดันขึ้นไปสูงนะ แล้วก็อ่าบอกฝากบอกไว้อย่างหนึ่งนะผม ไอการตีมอนตีบอสอะไรที่เราไม่ผ่านนะฮะอ่าไอ้บอสเนี่ยมันอาจจะแก้ไม่ได้นะครับผมเพราะมันแข็งมันใหญ่นะก็ยอมไปครับผมส่วนพวกมอนตาม quest หลักตาม quest ชื่อเสียงเนี่ยถ้าคุณสู้ไม่ได้ให้คุณมาคุมเองนะครับผมเนี่ย เวลาคุณสู้ไม่ได้ก็ให้คุณมากดหลบเนี่ยเห็นไหมเวลาเลือดมันลดมาครึ่งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเออจะแพ้แล้วก็วิ่งวิ่งอ้อมครับผมพามอนวิ่ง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 แล้วกดหลบ ไปเรื่อยรอเลือดเต็มเต็มกลับมาสู้ใหม่วิธีทำก็คืออย่างนี้ครับผมถ้าเกิดไม่ผ่าน อ่าเราจะมารอแบบประมาณว่าแบบให้เวลามันผ่านมันยากนะฮะมันนาน สู้เอาฝีมือคุมครับผมอ่าใช้ดวงเนี่ยอย่างยาพวกนี้ครับผม potion เนี่ย กาแฟนี้เพิ่มป้องกันร้อยหนึ่ง เอช พี ร้อยหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีอ่าทางด้านขนมปังเพิ่ม เอ ที เค ร้อยหนึ่งนะฮะ ก็พยายามใช้นะผมมี potion ใช้ไปนะฮะอย่าไปซีเรียสอย่าไปเสียดายมันนะครับผม อ่าสายฟรีก็อย่าไปซีเรียสเรื่องการสุ่มเกลือนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะจะมีคลิปให้ดูนะว่าการสุ่มมันมีอะไรบ้าง ผมก็สุ่มรวมๆประมาณสักสี่สิบห้าสิบ roll แหละจากการเล่นฟรีมานะผมไม่ได้เติมสักบาทนะ โอเคผมคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ และถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปกดกระดิ่งเพื่อรับชมรับการแจ้งเตือนคลิป live stream ครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม